ครับ เนื้อหาถัดไปนะครับ ก็คือแบตเตอรี่นั่นเอง แบตเตอรี่นะครับ มัน ปัจจุบันนี้มันแพร่หลายแล้วก็ แทบจะอยู่ในสภาพแวดล้อมของทุกๆคนนะนะครับ โทรศัพท์เนี่ยทุกคนต้องมีนะครับ ซึ่งในโทรศัพท์นะครับที่ใช้งานได้ก็เพราะว่ามีแบตเตอรี่คอยเก็บพลังงานไว้นะครับ แต่ คำว่าแบตเตอรี่เราก็จะนึกถึงพวก power bank นะครับ แบต โทรศัพท์เป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็แบตมอไซค์แบตรถยนต์อะไรพวกนั้นจริงๆพวกถ่านไฟฉายมันก็คือแบตเตอรี่ชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกาถ่าน Panasonic ตาแมวไอ้ก้อนๆน่ะนะครับ สาม เอ นะครับ พวกนั้นนะ พวกนั้นก็คือแบตเตอรี่นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือพวกถ่านที่เป็นก้อนนาฬิกาถ่านพวกนั้นน่ะ มันจะ ประจุไฟเข้าไปไม่ได้ ก็คือชาร์จไม่ได้นั่นเองนะครับ มันจะมี แบตเตอรี่อยู่สองชนิดก็คือแบตเตอรี่ชนิดที่ชาร์จได้แล้วก็ชาร์จไม่ได้นะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกนะครับ แบตเตอรี่ที่ชาร์จไม่ได้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ปฐมภูมินะครับ แบตเตอรี่ปฐมภูมิ ปฐมภูมิ เป็นแบตเตอรี่ชนิด แรกๆอะนะครับ ที่มีการสร้างขึ้น สร้างขึ้นตอนแรกๆก็นั่นแหละนะครับ เทคโนโลยีมันก็จะเก่า ไม่สามารถที่จะชาร์จไฟได้ ใช้เสร็จ ทิ้งนะครับ ทิ้งต้องทิ้งให้แบบมีการคัดแยกอย่างดีนะครับ เพราะว่า เป็นถือว่าเป็นขยะอันตรายนะนะครับ แบตเตอรี่ เพราะว่ามันมีสารเคมีอยู่ข้างใน เวลาโดนความชื้นโดนอะไรเนี่ยนะครับ มันจะมีสารเคมีเนี่ยรั่วไหลออกมานะครับ นั่นแหละ ดังนั้นต้องมีการกำจัดที่ถูกวิธีต้องคัดแยกในการทิ้งนะครับ อันนี้คือแรกๆชาร์จไม่ได้ใช้และก็ทิ้งไปนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปเทคโนโลยีพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เริ่มมีแบตเตอรี่ประเภทที่สองก็คือแบตเตอรี่ชนิดทุติยภูมินะครับ ทุติยภูมิ เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟได้ ก็แบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ แบตเตอรี่ รถยนต์ แบตเตอรี่ <coughs> รถมอไซค์ต่างๆนะครับ power bank อะไรพวกเนี้ย ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ชนิดทุติยภูมิ ในอดีตเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ทุติยภูมิมันมีค่อนข้างขนาดใหญ่เนาะนะครับ มีขนาดใหญ่ แล้วก็ประจุไฟหรือว่าชาร์จเข้าไปได้ แต่ว่าไม่มากนะครับ เครื่องใหญ่ แต่ว่าชาร์จไฟได้ไม่มาก เมื่อเทียบกับปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี้ยแบตเตอรี่เหลือก้อนเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ว่าสามารถเก็บไฟได้ค่อนข้างนานนะครับ ค่อนข้างนาน เหมือนโทรศัพท์แล้วเนี่ย เครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ใช้ได้ทั้งวันนะนะครับ ขนาดเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรก็ สามารถใช้ได้ทั้งวัน ยิ่งถ้าไม่เปิดอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ดูอะไรแบบทำอะไรเยอะแยะอยู่ได้สองสามวันนะครับ พวกโทรศัพท์แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ มีคุณภาพมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่ก็จะเป็นภาพนะครับของแบตเตอรี่ทั้งสองชนิด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ หมายเลขใดบ้างเป็นปฐมภูมิครับ และหมายเลขใดเป็นทุติยภูมิ
ทุติยภูมิเลขหนึ่งครับ ปฐมภูมิเลขสาม
อ่า ทุติยภูมิเลขหนึ่งนี้พัฒนันใช่ไหม
แบบ
ใช่ครับ
ทุติยภูมิเลขสองครับ
อ่า
ชัยภูมิเลขสองค่ะ
วิทย์โอเคมา
เลขสี่ด้วยครับ
นะ
ใช่ครับเลขสองกับเลขสี่
ตัว อ่ะคณะไทยว่าไงสรุป
เลขสองกับเลขสี่ทุติยภูมิครับเลขหนึ่งกับเลขสาม
เลขสองกับเลขสี่ครับ
สองสี่
เลขสี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออใช่
สองสี่
เลขเลขหนึ่งกับเลขสาม
ทุติยะใช่ไหม
ปฐมภูมิ
หนึ่งกับสาม
ใช่
หนึ่งกับสามอะพี่ปฐม
สามปฐมภูมิ
สาม
ภูมิปฐม
หนึ่งกับสามประถม
ปฐม อ่าปฐมภูมิ
สองกับสี่ทุติ
กับสาม
โอเคมีคณาไทยนะ
สุวพัฒน์
ก็ สุวพัฒน์
จิตตาภาวรัชยา
จิตตาภา
วรัชยาด้วยค่ะ
วรัชยา
ทัชยา โอเคหมดเรียง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงสุพัฒน์ด้วยนี่ครับ สุพัฒน์
สุพัฒน์ตอบไหม
สองครับ
ตอบนะ นะ หกคน โอเคนะครับเป็นสองคำถามนะคำถามแรกก็คือ ทุติยภูมิคือไหนแล้วก็คำถามที่สองก็คือปฐมภูมิคือไหนละกันนะครับก็ได้หกคนนะครับโอเค เรียบร้อยถูกต้องนะครับ อันที่สองคือ power bank ใช่ไหมตรงเนี้ยนะครับ power bank แน่นอน power bank ชาร์จได้นะครับ power bank ชาร์จได้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ชาร์จได้ อันใหญ่ๆไปนะครับใช้ได้ อ่าใช้ได้ทั้งปีอะนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์แต่ว่ารถยนต์เนี่ยมันมีการประจุไฟเข้าไปด้วยนะครับเวลารถหมุนอะไรเนี่ยมันก็จะมีการชาร์จไปในตัวนะครับ
แบบ
ครับมีอะไรนะ
แบตรูปแบบที่หนึ่งมันก็สามารถชาร์จได้นะครับครูบางอันนะ
ใช่ครับมันเป็นถ่านแบบนี้ก็จริงแต่ว่ามันก็จะแยกประเภทนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับมันมีถ่านแบบ ก้อนขนาดอ่า สาม เอ แต่ว่าเป็นแบบชาร์จได้ก็มีนะครับถ้าเป็นชาร์จได้มันจะอยู่ใน อ่าทุติยภูมิทันทีแต่ในภาพเนี้ยนะครับชาร์จไม่ได้นะครับในในภาพนะเป็นถ่านรีโมทอะธรรมดานะครับพวกนี้ถ่านตาแมวอะไรพวกนี้อันนี้คือเขาไม่อยากโฆษณาเนาะเขาก็หันด้าน ด้านที่เป็นสัญลักษณ์นั้นเข้าไปทางโน้นนะครับอันนี้เป็นถ่านรีโมท สาม เอ ธรรมดาชาร์จไม่ได้นะครับอันนี้ถ่าน อันที่สามถ่านนาฬิกาข้อมือถ่านอะไรพวกนี้นะครับเลเซอร์ที่เอาไว้กดๆนะนะครับอันนี้ก็ชาร์จไม่ได้นะครับถ่านเม็ดกระดุมเนี่ยนะครับหนึ่งสามชาร์จไม่ได้เป็นปฐมสองสี่ชาร์จได้เป็นทุติยภูมินะครับมีสองประเภทใหญ่ๆ นะครับ <coughs> อันนี้พูดไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้พัฒนาให้แบตเตอรี่สมัยก่อนพวกโทรศัพท์อะนะครับเครื่องใหญ่ใช่ไหมนะครับที่โทรศัพท์ต้องเครื่องใหญ่เพราะว่า อ่าหนึ่งเลยแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ในอดีตมันสามารถถ้าอยากให้ประจุไฟเข้าไปได้เยอะเครื่องต้องมีขนาดใหญ่นะครับแบบใช้ได้แค่วันเดียวอะนะครับแต่เครื่องต้องใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับปัจจุบันเครื่องเล็กนิดเดียวแบตเตอรี่อะนะครับเล็กนิดเดียวแต่ใช้ได้ สองสาม วันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยแหละนะครับก็พัฒนามาเหลือเครื่องเล็กละนะครับแบตเตอรี่ประจุไฟได้มากขึ้นขนาดเล็กลงเพื่อเพิ่มความสะดวกนั่นเองนะครับให้กับเรา <coughs> แล้วก็ยังสามารถนำไปใช้ได้หลายอย่างนะครับแบตเตอรี่ส่วนมากก็พวกทุติยภูมิเนาะนะครับทุติยภูมิจะถูกนำมาใช้นะครับในหลายๆส่วนแบบใช้แบบหลากหลายมากกว่านะครับถ้าเป็นปฐมภูมิก็จะใช้ได้แค่กับพวกของเล่นอะไรพวกนี้รีโมทอะไรพวกนี้นะครับไม่กี่อย่างแต่ถ้าเป็นทุติยภูมิเนี่ยนะครับ แต่ละขนาดก็มีการใช้แตกต่างกันไปมีเอาไปใช้ในรถยนต์ด้วยใช่ไหมนะครับรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนก็ต้องมีแบตเตอรี่นะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ต้องมีแบตเตอรี่ ตัวเนี้ยนะครับถูกนำไปใช้ค่อนข้างเยอะจากภาพนะครับก็จะเป็น แบตเตอรี่ที่ เก็บ สะสมพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์น่าจะมีขนาดใหญ่มากๆนะครับมีขนาดใหญ่จึงมี แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะใช้ในโรงงานหรืออะไรเลยแหละนะครับอันนี้ภาพกอไข่นะ แต่ถ้าเป็นภาพกอไก่คือเป็น ตัว แบตเตอรี่ที่ใช้เก็บความร้อนจากแผงโซลาร์เซลล์ที่เอาไว้ใช้เปิดไฟที่อยู่ตามถนนนะนะครับซึ่งจะมีแบตเตอรี่อยู่บริเวณนี้ นะครับแบตเตอรี่เล็กๆแต่ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าเปิดเฉพาะตอนกลางคืนเนาะนะครับตอนเช้ามันก็ปิดอัตโนมัติไฟตามถนนนะนะครับ นี่ก็ถือว่าดีนะครับ ไม่จะได้ไม่ต้องใช้ไฟจากส่วนกลางนะไม่เปลืองไฟไม่ต้องเผาถ่านหินเผา แก๊สธรรมชาติเพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้านะครับ พวกนั้นถ้ามีการเผาแล้วมันต้องปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเป็นมลพิษนั่นเอง อันนี้ก็เป็น รถยนต์นะครับแบตเตอรี่ที่นำมาใช้ในรถยนต์ก็เป็นทุติยภูมินะครับ ซึ่ง รถยนต์นะครับในในตอนนี้นะนะครับ ถ้ารถที่เป็นไฟฟ้าจริงๆมันก็มีค่อนข้างเยอะแล้วเนาะนะครับแต่ถ้าในในรุ่นแรกๆเลยนะครับรถที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพวกรถอ่าที่เอาไว้ขับเฉพาะบริเวณนั้นๆนะครับอย่างเช่นรถกอล์ฟอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้ขับอะไรไกลนะครับขับรับส่งนะครับเคลื่อนอ่าเคลื่อนที่ไปตามสนามกอล์ฟนะครับ พวกนี้นะครับกอไก่อันนี้ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนขอไข่เป็นระบบไฮบริดเนาะนะครับ ช่วงแรกในการออกตัวนะครับมันจะเป็นอ่าเกียร์ที่ค่อนข้างที่จะกินน้ำมันนะนะครับรถยนต์อ่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรแบบนี้เพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะในการออกตัวนะครับจะกินน้ำมัน ดังนั้นนะครับเขาก็นำระบบอ่าไฟฟ้านะครับเข้ามาช่วยในการออกตัว ซี เอช อาร์ อะไรพวกนี้นะครับตอนออกตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานตัวที่ทำงานคือส่วนไฟนะครับส่วนที่เป็นไฟฟ้านะครับ ทำงานทำให้เกิดการหมุนนะครับของรถการขับเคลื่อนของรถดังนั้นจะไม่มี จะเบามากๆนะครับตอน ซี เอช อาร์ นะครับ Honda นะโฆษณาด้วยนะครับ <laughs> ออกตัวนะครับเบามากๆถ้าเด็กแบบไม่สังเกตไม่ได้ยินเสียงเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอันตรายได้เลยนะนะครับบางทีรถเงียบมากๆมันก็ เป็นอันตรายนะครับถ้าไม่มีการบีบแตรอะไรเนี่ยนะครับอาจจะเกิดการชนอะไรกันได้คนที่แบบเดินอยู่อาจจะไม่ระวังนะครับเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงไงนะครับ แต่พอขับไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะสลับละนะครับระบบไฮบริดสลับจากไฟฟ้านะครับกลับมาเป็น พลังงาน ของซากดึกดำบรรพ์ก็คือน้ำมันนั่นเองนะครับเชื้อเพลิง แล้วก็เวลาล้อหมุนมันก็มีการประจุไฟเข้าไปเนาะนะครับเป็นแบตเตอรี่ทุติยภูมิ นั่นเอง แต่ปัจจุบันเนี้ยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีแล้วนะครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้เกือบพันกิโลแล้วพันกิโลก็มีนะครับของเทสลา <coughs> ชาร์จทีนึงชาร์จทีนึงวิ่งได้พันกิโล ชาร์จหนึ่งครั้งเสียค่าไฟในการชาร์จแค่ไม่ถึงร้อยนะเก้าสิบกว่าบาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆยิ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ กลุ่มเบนซินเนี่ยน้ำมันพุ่งจริงๆนะครับ ไปไหนนี่ต้องเดินแล้วแหละขาย ขายรถ ซื้อจักรยานปั่นดีกว่า <coughs> นะนะครับธนาไทยทำอะไร เสียงใครเสียงใคร อ่ะปิดให้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การเดินทางเนาะนะครับ ที่เขาไม่ให้เอา power bank นะครับ เข้าไปใส่ในกระเป๋า กระเป๋าเดินทางที่ต้องเก็บไว้ใต้ท้องเครื่องบินนะครับ เพราะมัน มันมีกรณีที่ power bank มันไม่ได้มาตรฐานแล้วมันเกิดไฟลุกเนาะนะครับ ไฟไหม้ไฟลุกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ไม่ได้มาตรฐาน ถ้ามันไหม้ขึ้นมา มันอยู่ท้องเครื่องมันอ่ามันเข้าไป ดับเข้าไปดูแลยากนะครับ ไฟไหม้ก็เครื่องบินตกแน่นอนนะครับ แต่ถ้า อ่าเอาใส่ไว้ในตัวไว้ที่ตัวแต่ไม่ไม่ใช่จำนวนมากเกินไปนะครับ ได้นะครับ เอาไว้ที่ตัวอ่ากับคนที่นั่งเครื่องบินนะเวลาไหม้อะไรออกมานะครับ มันก็สามารถดับอะไรได้ทัน เพราะว่ามันอยู่กับตัวเราเนาะนะครับ แต่ถ้าอยู่ใต้ท้องเครื่องเนี่ยไหม้ก็คือกว่าจะรู้นี่นะครับ แล้วก็ลงไปไอ้นั่นยากด้วย เพราะว่าถ้ามันไหม้อยู่ใน ตัวกระเป๋าที่อยู่ด้านในสุดไปเนี่ยนะครับ กว่าจะเอากระเป๋าด้านนอกออก ยังไงก็ดับไม่ทันแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการนะครับ ขึ้นเครื่อง ห้ามเอา power bank อะไรต่างๆนะครับ ใส่ไว้ ในกระเป๋านะครับ ในกระเป๋าเดินทางแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าแบบนี้ใช้ได้ <coughs> เทคโนโลยีนะครับอาจบไปนะครับ แบตเตอรี่ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปเป็นเทคโนโลยีด้านพลังงานในอาคารและที่พักอาศัยนะครับ เทคโนโลยีนะครับ เกี่ยวกับอาคารและที่พักอาศัยที่เกี่ยวข้องกับพลังงานก็คือช่วยลดปริมาณการใช้พลังงาน ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทำให้อาคารนั้นเย็นขึ้น ก็ไม่ต้องเปิดแอร์เปิดพัดลมก็ช่วยลดพลังงานได้นะครับ พวกนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเกี่ยวข้องกับเนี่ยแหละนะครับ การทำให้อาคารบ้านเรือนนะครับ เย็นจะได้ไม่เปิดพัดลมหรือว่าเปิดแอร์ เยอะนะครับ ก็ช่วยประหยัดไฟได้ ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวมีอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับการสร้างอาคารบ้านเรือนนะครับ ที่ช่วยทำให้บ้านเราเนี่ยนะครับ อุณหภูมิเย็นขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ พอมันเย็นใช่ไหมนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์มันก็จะประหยัดไฟได้นะครับ อันแรกคือ การใช้วัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนนะครับ มากั้นนะครับ บริเวณผนังห้องนะครับ ตอนก่อขึ้นเลยตอนสร้างบ้านนะครับ แต่ว่างบประมาณที่ใช้มันก็จะมากขึ้น เพราะว่าปกติเราสร้างบ้านผนังเนี่ยแค่ชั้นเดียว แต่ถ้าเราอยากทำให้มันเย็นนะครับ เราต้องเอาฉนวนความร้อนเนี่ยมาใส่ไว้ตรงกลาง ดังนั้นเราต้องมีการก่อผนังสองชั้นนะครับ ก่อผนังสองชั้นหรือนะครับ หรือตรงกลางเนี่ยจะไม่ใส่ฉนวนเลยก็ได้นะครับ ตรงที่สีน้ำเงินที่ครูแรงเงาเนี่ยไม่ต้องใส่ฉนวนก็ได้ ปล่อยให้เป็นที่โล่งๆไว้เลย ให้มีอากาศโฟลว์อยู่ในนั้นนะครับ อากาศไหล หมุนเวียนอยู่ในนั้น แล้วก็ต้องมีการสร้างผนังสองชั้น ชั้นแรกก็คือตรงนี้ ชั้นที่สองก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยสองชั้น และตรงกลางว่างไว้ เวลาความร้อนเข้ามานะครับ ความร้อนเข้ามา มันจะมีการคายความร้อนเข้ามาบริเวณช่องว่างนะครับ ช่องว่างที่ให้อากาศมันไหลเวียนอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นแหละจะเป็นที่เก็บความร้อนนะครับ ความร้อนที่จะซึมผ่านออกมาภายในห้องมันก็น้อยลงนะครับ บ้านก็เย็นขึ้น แต่ถ้ามีชั้นเดียวใช่ไหม ความร้อนมาเท่าไหร่คายเข้าบ้านทั้งนั้นนะครับ คายเข้าบ้านจนหมดเลย ถ้ามีแค่ชั้นเดียวนะ มันก็จะร้อนนะครับ แต่ถ้าทำแบบเนี้ยมันก็จะเย็นขึ้น แต่ยิ่งมีฉนวนมาไว้ตรงกลาง อันเนี้ยเย็นขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานในการใช้ไฟฟ้านะครับ เปิดแอร์เปิดพัดลมได้นะครับ อันที่สองกระจกทึบแสงนะครับ กระจกสีเขียวตัดแสงนั่นเอง สีทึบๆอ่ะนะครับ พวกตึกรามบ้านช่องต่างๆ ตึกสูงๆเนี่ยนะครับ พวกตึกสูงๆไปแล้ว ปิดให้ <coughs> นะครับ กระจกสีเขียวตัดแสงนะครับ เวลาแสงส่องมานะครับ พวกจริงๆมันไม่ได้ใช้แค่อาคารบ้านเรือนนะ รถนะครับ รถยนต์ติดฟิล์มต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้นี่แทบจะมีทุกคันนะครับ รถรุ่นใหม่ๆ ต้องติดฟิล์มไม่ ถ้าไม่งั้นนี่ร้อนนะครับ ร้อนมากๆ แล้วก็รถก็จะใช้พลังงานในการเปิดแอร์นะครับ เปลืองน้ำมันเข้าไปอีกนะครับ ได้แหละ ดังนั้นสีกระจกเนี่ยนะครับ ถ้ามีการทำสีให้เป็นสีโทนเข้มๆ แล้วก็มีระบบตัดแสงตัดความร้อนอะไรแบบนี้นะครับ ออกไปนะครับ ก็จะทำให้ภายในบ้านเนี่ยนะครับ เย็นนะครับ เย็นขึ้นพวกนี้นะครับ ช่วยป้องกันดูดซับความร้อนจากแสงแดดนะครับ ไม่ให้ถ่ายโอนเข้าไปภายในบ้านนะครับ ติดฟิล์มต่างๆนะครับ ประมาณนี้ จะเห็นตึกขนาดใหญ่ที่แบบเป็นกระจกทั้งนั้นเลยนะครับ กระจกพวกนั้นก็แน่นอนล้วนเป็นกระจกที่ป้องกันแสงได้นะครับ ต่อไปด้านบนบ้างนะครับ อันนี้ด้านผนังเนาะ กระจกกับผนังห้องนะครับ อันที่สามเป็นด้านหลังคาด้านบนนะครับ เป็นบริเวณหลังคาบ้างนะครับ ใช้ฉนวนครับ ฉนวนกันความร้อน ก่อนที่จะเอาหลังคาไปหามุงนะครับ มุงปิดไว้นะครับ เราจะมีการนำฉนวนนะครับ ความร้อนแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ ฉนวนใยแก้วอะไรพวกนี้นะครับ มาแปะไว้ พวกนี้นะครับก็จะป้องกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยนะครับ เกิดการผ่านเข้าไปได้ เพราะมันเป็นฉนวนเนาะนะครับ ฉนวนความร้อน มันความร้อนมันก็จะผ่านเข้าไปไม่ได้ ผ่านเข้าไปได้ก็น้อยมากๆนะครับ ดังนั้นบริเวณใต้หลังคาจะเย็นนะครับ ถ้าใต้หลังคาเย็นแล้วแน่นอนในตัวบ้านก็เย็นแล้วนะครับ แล้วก็เอา หลังคานะครับไป มุงทับ ไปอีกทีแต่แน่นอนนะครับการทำแบบนี้มันก็ต้องมีงบประมาณเพิ่มขึ้นปกติเรามุงหลังคาทีเดียวจบใช่ไหมอยากให้บ้านเย็นขึ้นต้องเอาฉนวนมีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับซึ่งก็ต้องใช้เงินนะครับใช้เงินก็งบประมาณสูงขึ้นแต่ถ้าระยะยาว ถ้ามันลดค่าไฟได้ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันก็คุ้มที่จะทำ นั่นเองนะครับช่วยประหยัดไฟช่วยทำให้ไม่ต้องผลิตกระแสไฟอะไรเพิ่มมากนะครับ <coughs> มันก็ช่วยประหยัดไฟได้ ทั้งเราแล้วก็ของประเทศนะครับ ทุกอันเลยนะครับมันล้วนแต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับถ้าอยากทำให้ มันเย็นขึ้นนะครับภายในอาคารเย็นขึ้น เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ง่ายๆเลยเบอร์ห้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ต้องเป็นเบอร์ห้าเนาะของไทยนะครับ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการพัฒนานะครับแล้วก็ทำการวิจัยนะครับทดลองใช้อะไรเรียบร้อยเปรียบเทียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าปกตินะครับ แล้วพบว่า อ่ามันมีความสามารถในการประหยัดไฟนั่นเองนะครับประหยัดไฟมากกว่า เขาก็ใส่เบอร์ห้าไว้ถ้าเจอเบอร์ห้าแสดงว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีระบบการอ่าใช้ไฟเนี่ยนะครับที่ ในปริมาณที่น้อยกว่าชนิดอื่นนะครับชนิดอื่น ก็จะ มีราคาแพงเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าราคาก็จะสูงขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็ต่างกันไม่มากนะครับถ้าใช้ระยะยาวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้า ต่อไปนะครับเทคโนโลยีด้านพลังงานในภาคอุตสาหกรรมนะครับ เมื่อกี้เป็นอาคารบ้านเรือนเนาะนะครับทีนี้ภาคอุตสาหกรรมโรงงานนะครับในการผลิตสิ่งต่างๆนะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับ ในอดีต พวกหลอดไฟต่างๆเนี่ยมันเป็นหลอดไส้อยู่เนาะเวลาจะติดแล้วทำให้โกดังโรงงานต่างๆสว่างทั้งโรงงานนะครับมันก็ต้องติดหลาย หลายดวงนะครับซึ่งหลอดไส้เมื่อก่อนเนี่ยให้แสงสว่างที่น้อยแต่ใช้พลังงานค่อนข้างมากนะครับดังนั้น ค่าไฟไม่ต้องพูดถึงนะครับค่าไฟของโรงงานน่ะบางโรงงานนี่ถ้ารวมทั้งหมดก็เป็นล้านนะครับต่อเดือนนะครับเป็นล้าน ทีนี้นะครับปัจจุบันนี้เทคโนโลยีด้าน การ ให้แสงสว่างหรือว่ามอเตอร์ต่างๆนะครับที่ต้องใช้ภายในโรงงานเป็นอุปกรณ์ที่ จำเป็นภายในโรงงานนะครับหลอดไฟพัดลมต่างๆนะครับ ปัจจุบันนี้มันมีการพัฒนาเนาะนะครับให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นและใช้ไฟได้น้อยลงด้วยนะอย่างเช่นหลอดไฟก็สว่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ไฟน้อยลง พวกนี้นะครับดังนั้นปัจจุบันนะครับมีให้เลือกเยอะแยะนะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่ประหยัดไฟนะครับแล้วก็คุ้มทุนนะครับก็ต้องไปศึกษานะครับคนที่ ในการทำธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับพวกวิศวกรคนก่อสร้างนะครับเขาก็จะมีความรู้แล้วก็แนะนำอยู่แหละนะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปดูนะครับมาดูตรงนี้ก่อนภาคส่วนต่างๆนะครับ ที่ใช้พลังงานมากที่สุดนะครับเป็นแผนภาพวงกลมเนาะ แน่นอนเยอะที่สุดก็จะเป็นขนส่งนะครับ รวมทั้งหมดเลยเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ รถเมล์ รถไฟนะครับ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อะไรพวกเนี้ยนะครับ รวมรวมทั้งหมดเลยนะครับก็ใช้พลังงานพลังงานก็ไม่ใช่แค่พลังงานไฟฟ้านะครับเป็นพลังงานเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์พวกน้ำมันนะครับก็ใช่นะครับ แน่นอนภาคขนส่ง นำไปเลยเป็นที่หนึ่งอันที่สองครับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยแหละนะครับสำคัญเลยนะครับ แต่ถึงจะเป็นที่สองแต่ว่า เราสามารถพัฒนาอุปกรณ์มาใช้ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้มากกว่าภาคขนส่งเนาะนะครับ ทำให้ ภาคอุตสาหกรรมถ้ามีการ ถ้าเรามีการพัฒนานะครับอุปกรณ์ที่ใช้ภายในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยให้ประหยัดพลังงานมากๆนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ประเทศนะครับ ประหยัดพลังงานไปได้เยอะเพราะว่า อ่ามันเป็นอันดับที่สองในการใช้พลังงานสิ้นเปลืองนะครับใช้พลังงานมากนะครับเป็นลำดับที่สองถ้าสามารถใช้ได้นะครับถ้าถ้าสามารถพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้กับภาคอุตสาหกรรมเพื่อลดการใช้พลังงานได้นะครับ มันก็จะลดไปได้เยอะมากๆนะครับลดไปได้เยอะมากๆภาคครัวเรือนสิบสาม ธุรกิจการค้าเจ็ดการเกษตรน้อยที่สุด สามจุดสี่ นะครับ <coughs> นี่มาดูนะครับว่าในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่สามารถนำไปใช้แล้วก็ทำให้ลดการใช้ไฟฟ้าของโรงงานของภาคอุตสาหกรรมได้บ้างนะครับหนึ่งมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงนะครับก็คืออาจจะทำให้เกิดการหมุน ในการมอเตอร์เนาะนะครับเกิดการหมุนการขับเคลื่อนนะครับเครื่องจักรได้เท่าเดิมนะครับได้เท่าเดิมแหละแต่ว่าใช้ไฟน้อยลงในอดีตอาจจะหมุนได้ เหมือนตอนนี้แหละแต่ว่าใช้ไฟเยอะมากนะครับใช้ไฟเยอะมากแต่ปัจจุบันประสิทธิภาพสูงนะครับก็คือมีการพัฒนาให้ใช้ไฟน้อยลงแต่ว่า คงคงความสามารถในการขับเคลื่อนเครื่องจักรเนี่ย ได้เท่าเดิมนะครับนี่ก็ดีแต่ในอนาคตเนี่ยใช้ไฟน้อยลงและขับเคลื่อนเครื่องจักรได้ ดียิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการผลิตแน่นอนนะครับน่าจะมีการผลิตเนี่ยครับลดการสูญเสียพลังงานถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงนะครับทำงานได้ ดีขึ้นแล้วก็ประหยัดพลังงานขึ้นนะครับ แต่ราคาก็แน่นอนต้องแพงเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีการปรับปรุงคุณภาพนะครับแต่ระยะยาวยังไงก็คุ้มแหละนะครับ ต่อไปหลอดไฟ แอล อี ดี ที่มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงาน ไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงเนาะนะครับได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ประหยัดไฟลงด้วยนะครับเนี่ยนะครับใช้พลังงาน ช่วยลดการใช้พลังงานนะครับน้อยลงถึงห้าสิบนะครับเปอร์เซ็นต์ ก็มีอายุการใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะนะครับ ให้ปกติต้องติดห้าสิบหลอดทั้งโรงงานนะถึงจะจะสว่างแล้วก็แบบมองเห็นชัดอะไรแบบนี้ในโรงงานเนาะนะครับการมองเห็นต้องดีนะครับไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนนะครับเพราะว่าถ้ามองเห็นไม่ชัดนี่อาจจะเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นได้นะครับอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ ติดห้าสิบหลอดสว่างทั้งโรงงานแต่ ถ้ามาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี อะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะติดแค่สามสิบก็สว่างแล้วนะครับแล้วก็ประหยัดไฟลงเยอะด้วยนะครับประหยัดไฟลงได้เยอะนะครับใช้งานได้นานขึ้นปกติใช้แค่ห้าปีหลอดไฟก็เริ่มขาดแล้วก็ต้องเปลี่ยนแต่เนี้ยใช้ยาวๆเจ็ดปีแปดปีก็ยังไม่เสียเนี่ยนะครับคุ้มนะครับคุ้มถึงราคาจะแพงกว่าเดิมก็เถอะนะครับราคามันก็ต้องแพงขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันพัฒนาประสิทธิภาพหลายๆส่วนให้ดียิ่งขึ้นนะครับระบบที่สามเป็นระบบการนำความร้อนนะครับทิ้งนะครับกลับมาใช้ประโยชน์นะครับ ในโรงงานเนาะมันก็จะมีการทำ ส่วนต่างๆหรือว่ามีการต้มอะไรแบบนี้นะครับต้มแล้วก็มันก็จะเกิด ความร้อนนะครับขึ้นซึ่งก็ต้องระบายทิ้งไปนะครับแต่ว่าก็จะมีการนำความร้อนที่ระบายทิ้งน่ะนะครับกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะทำให้เพิ่มอ่ากลับมาใช้เพิ่มอุณหภูมิของน้ำแล้วก็อากาศเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงแล้วก็อุณหภูมิของแก๊สนะครับหรือน้ำที่ปล่อยสู่สภาพแวดล้อมถ้าปล่อยแบบ ปล่อยออกไปแบบร้อนๆเลยแบบนี้นะครับมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นอากาศบริเวณนั้นก็จะร้อนพนักงานต่างๆร้อนใช่ไหมห้องต่างๆร้อนนะครับมันก็ต้องเปิดแอร์นะครับแต่ถ้ามีการ นำน้ำเข้าไปดูดซับหรือว่า ใช้ระบบที่ ไปทำให้ความร้อนก่อนที่จะปล่อยทิ้งไปเนี่ย มันลดลงนะครับ ความร้อนก่อนที่จะปล่อยไปอุณหภูมิมันต่ำลงก่อนที่จะปล่อยสู่สภาพแวดล้อมนะครับ มันก็จะทำให้อุณหภูมิบริเวณนั้นนะครับไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับก็ไม่ต้องถึงกับเปิดแอร์เปิดพัดลมตามห้องต่างๆนะครับ อากาศร้อนน่ะยังไงก็หงุดหงิดใช่ไหมพนักงานในโรงงานนะครับ ต้องเปิดพัดลมเปิดอะไรให้ไปเนี่ยแต่ถ้าเราลดการปล่อยความร้อนได้นะครับก็ไม่ต้องเปิดพัดลมเปิดอะไรก็ช่วยลดพลังงานได้นั่นเอง การนำน้ำเสียนะครับหรือว่าของเสียจากโรงงานเนี่ยมาทำเป็น น้ำหมักเออไม่ใช่น้ำหมักเป็นแก๊สชีวภาพเวลาเอาไปหมักไว้แล้วเนี่ยนะครับแล้วปล่อยปิดให้สนิทไม่ให้สัมผัสกับอากาศนะครับมันจะมีการ จุลินทรีย์มันจะมีการย่อยแล้วก็ปล่อยแก๊สมีเทนออกมาเขาเรียกว่าแก๊สชีวภาพนะครับแก๊สมันคือแก๊สมีเทนนั่นแหละ ซี เอส ซี นะครับ มีเทน ซึ่งมันติดไฟนะครับ ติดไฟได้ นำไปใช้แทนแก๊สหุงต้มได้นะครับ อ่า พวกนี้ก็จะเป็นเศษอาหารจากโรงงานต่างๆนะครับ เอาไป อ่าหมักปิดฝาให้สนิทได้แก๊สออกมาก็นำแก๊สนั้นไปทำแก๊สหุงต้ม อาจจะทำในครัวของโรงงานนั้นนะครับ มันก็จะราคาข้าวจากปกตินะครับ อาจจะจานละห้าสามสิบอ่ะนะครับสามสิบแต่ถ้าใช้แก๊สชีวภาพที่หมักเองภายในโรงงานเนี่ยนะครับ มาใช้อ่ะไม่ต้องซื้อแก๊สแล้วนี่นะครับ ราคาข้าวก็อาจจะเหลือจานยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยลด ค่าใช้จ่ายอะไรได้นะครับในหลายส่วนนั่นเอง อ่ะโอเค เรียบร้อย ขอพักเบรกไว้ก่อนครับ